สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนองบา ชาแนลเด้อค่ะเด้อ ตอนเช้านะคะ ตื่นเช้ามานะคะ หมอกแบบหลายเลยค่ะมื้อนี้ หลังจากที่พายุออกนะคะ มื้อนี้หมอกแบบสุดยอดเลยค่ะ มองเห็นในระยะ 100 เมตรนะคะมื้อนี้ ขณะนี้เวลา 6 ยังบ่ถึง 6 โมงนะคะ ตี 5 40 นาทีนะคะ ขณะนี้ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะมื้อนี้ อยู่ในสวนนะคะมื้อนี้ อันนี้อยู่ในสวนบริเวณบ้านนะคะ วันที่เท่าไหร่นะวันนี้นะ วันนี้วันที่ 29 ตุลาคม 2564 นะคะ เกือบๆ จะถึง 6 โมงเช้าแล้วล่ะค่ะ สวนหน้าบ้านนะคะ ข้างๆ นี่เหมือนแบบ เป็นทะเลหมอกนะคะ นี่ข้างๆ เนี่ย ทะเลหมอกสวยค่ะ สวย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะคะเด้อ ทุ่งนาเฮา ช่วงนี้เฮา ข้าวในนาก็ถืกเกี่ยวไปหลายแล้วล่ะค่ะ แต่บ่ทันได้แล้วนะคะ บางส่วน เกี่ยวไปบางส่วน พอดีติดพายุนะคะ ก็หยุดก่อน ก็รอก่อน อีกประมาณ 2-3 มื้อนี่แหละค่ะ เดี๋ยวคงได้เกี่ยวแล้วล่ะ อ๋อ บรรยากาศสุดยอดแล้วค่ะ สุดยอดอีหลี นานๆ ทีเด้อค่ะ เห็นแบบนี้ค่ะ บ่หาแต่ไปเที่ยวไกลๆ เด้อค่ะเด้อ บรรยากาศดีๆ แบบนี้ทุ่งนาบ้านเฮาก็มีคือกัน สวย ลูกชิ้นเด้อค่ะนี่ ลูกชิ้น ติดตามแม่ตลอดเด้ ลูกชิ้นเด้อค่ะ หมาชื่อลูกชิ้นเด้อค่ะนี่ อ้าว ดูค่ะ ดู อันนี้เกี่ยวข้าวแล้วนะคะนี่ อันนี้ ตัวนี้ไถไว้นะคะ ไถกลบไว้ เดี๋ยวจะเฮ็ดนาแล้งนะคะนี่ ทำนาปังนะคะ เฮาใส่น้ำจากแผงโซลาร์เซลล์นะคะ เดี๋ยวเฮาจะเบิดฝนนี่แหละค่ะ เฮาสิเฮ็ด เฮาสิหว่านนะคะ โอ้ย ดูค่ะ ดู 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 อยู่หลังต้นไม้จะมีบ้านหลังหนึ่งนะคะ แต่มองบ่เห็นเลยค่ะ นี่เห็นลางๆ จะเห็นลางๆนะคะ เป็นบ้านญาตินะคะ จะเห็นลางๆ หมอกเต็มเลยค่ะ ดอกไม้ก็สวยนะคะ ดอกหญ้านะคะ อันนี้ดอกหญ้าสวยไหมคะ อันนี้เป็นสระหลังบ้านนะคะ เก็บน้ำไว้ใช้นะคะ น้ำไว้ใช้ยามแล้ง บ่มั่นใจว่าเท่าใดค่ะ นี่จักไร่หนอ ไร่กว่าหรือเปล่า อาจจะจักไร่กว่านี่แหละค่ะ หรือ 2 ไร่บ่นะคะ บ่เคยได้วัดจักเทื่อค่ะ ขนาดสระตัวนี้นะคะ อยู่ข้างหลังจะมีอีกนะคะ เห็นบ่ เดี๋ยวจะพาไปเดินเบิ่งถนนนะคะเด้อ ถนนทางบ้านเฮายังเป็นถนนลูกรังคือเก่าอยู่นะคะ ก็มีโครงการว่าจะเฮ็ดคอนกรีตแล้วล่ะค่ะ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นกำลังยื่นซองวางบ่กี่มื้อค่ะ ยื่นซองประมูลราคา เพิ่นหาช่างอยู่นะคะ เพิ่นหาช่างมาเฮ็ดอยู่ ทำถนนคอนกรีตอยู่เพิ่นว่า นี่ อันนี้สวนนะคะ สวน บริเวณบ้าน แนมไปบริเวณสระนะคะ จะเหมือนแบบ ที่เฮายืนอยู่หน้าผา แนมไปเป็นทะเลหมอกนะ ขาวเลย แนมไปเป็นจั่งซั้นเลยค่ะ ชมนะคะ ชมถนนนะคะเด้อ ทางลูกรังนะคะ ทางลูกรัง ทางจะเข้าไปในหมู่บ้านของเฮาเด้อค่ะ เส้นนี้ จะเข้าไปหมู่บ้านของเฮา ตรงที่เฮาอยู่นี่นะคะ เป็นออกมาสร้างบ้านอยู่บริเวณทุ่งนานะคะ บ่ได้อยู่ภายในหมู่บ้าน นี่ของเพื่อนบ้านนะคะ ของเพื่อนบ้านเขาปลูกดอกไม้ มีความสุขอีกแบบหนึ่งค่ะ อยู่บ้านนอกเฮา บ่วุ่นบ่วาย ผักริมรั้วนะคะ ปลูกถั่วนะคะ ถั่วฝักยาว ตอนเช้ายังเงียบอยู่นะคะ บ่ทันได้มีรถแล่นนะคะ เดินได้เด้อค่ะเด้อ เดินกลางถนนได้นะคะ หน้าบ้านค่ะ หน้าบ้าน เด้อค่ะ แลงนี่มากินจี่ปลานำกันเด้อ ยินดีต้อนรับนะคะเด้อ จี่ปลาอยู่สระนะคะ ของเพื่อนบ้านค่ะ ของเพื่อนบ้าน แล้วพาชมดอกไม้ค่ะ ไปเข้าบ้านกันค่ะ ผักติ้วนะคะ ต้นผักติ้ว โอเคค่ะ โอเค มีทางอื่นมีบ่น้อค่ะ หมอกมื้อนี้น้อ ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเด้อ ฝากกดติดตามด้วยนะคะเด้อ หนองบา ชาแนลนะคะ